นี่ไอคอเฟซได้ป่ะ
ได้
อ่าได้ เฟซโทรศัพท์ตอง
ย้อนแสง
บอกกล้าเขาไก่เดี๋ยวเมียเขาจะหาย
ประมาณหนึ่งสอง
ห่อนเขายังนั่ง
ไม่รู้ทำไมทำไมเหมือนกัน อยากพบเจอเธอทุกวันเสาร์อาทิตย์หรือไม่ก็จันทร์อย่าหนีเพราะฉันวิ่งตามไม่ทัน Baby girl ฉันไม่เข้าใจ เหตุใดเธอลาฉันไปทำเหมือนไม่มีเยื่อ
เดี๋ยวเข้าใจปะ โอเคสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่อะไรผู้สูงมันปะผู้สิงห์
ดูสิ
ผู้สิงห์นะครับ วันนี้เราก็มีนางแบบมาให้ด้วย ก็ขึ้นมาแบบปกตินะ เดี๋ยวเราต้องเล่าอีสานดีกว่าวะ <laughs> เพราะว่าเขาอีสาน เดี๋ยวจะขอถ่ายรูปเขาขอถ่ายรูปเขา แล้วพี่ต้องถ่ายถ่ายอย่างนี้นะ
หนึ่งสอง
เขินว่ะ <laughs> เขิน
ตอนเช้า
เป็นไงตองได้ปะดูรูปเขาดิตองดูรูปเขาดิ
อะไร
อืม ได้ไหมครับ
อุ้ยเสียดายรูปนี้ดำ ดำคนละ
เจ้าดำ
โอ้โหคนละสีเลยพี่โคตรดำเลย เป็นไงเป็นไงต้องพูดภาษากลางใช่ไหมมันส้มเขี้ยวอ่ะ ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้น้องอยู่โรงเรียนไหนนะครับ
โรงเรียนคึมใหญ่วิทยาค่ะ
คือใหญ่วิทยา
ขึ้นไง
ปกติมานี่บ่อยไหม
ก็มาวิ่ง
เอามาวิ่ง
เสาร์อาทิตย์
มาวิ่ง มาวิ่งข้างบน วิ่งเสาร์อาทิตย์นะครับเด็กๆ เดี๋ยว
อืม
บอกอีสานดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
บอกอีสานคงเป็นยังดอกเขาจะบอกเขาจะบอกแห่งฐานะตัวคน เออมาเล่าเนาะ ยังมาไอ้ว่ายังกระซื้อยังไอ้ทำอะซื้อยังวะ
ชื่อเตยค่ะ
ซื้อเตยเออซื้อเตยค่ะแล้วเจ้าคือบอกหมวดเหรอ มูมันซื้อยังไงมู
ไม่รู้
ชื่อหนุ่ม
นน อายุเท่าไหร่แล้วครับ
มือกล่องมือกล่อง
อันนี้สิบห้า
สิบสิบห้ามสาม
ได้
แม่นแม่นบ่มสามหรือมสอง
ไม่รู้
มสาม
ยันบ่หนายังว่าอยู่มหนึ่งมสองอยู่
มสาม
เดี๋ยวนะ
สองมาตาหักวะ เออไอ้บ่คิดว่าไอ้สิขึ้นมาพอแบบคนตาหักทั้งหนีเลยเนี่ย เอาเขินเขิน
ถ่ายก็จะ
เอาถ่ายรูปไอ้ครับเนี่ยเขินน่ะถ่ายรูปไอ้เนี่ยได้วะ
ได้อยู่ได้อยู่
เอามองมองนี้ได้มีเสียงมาซ้ำเสียงมันเบิด บอกกล้าเขาไก่เดี๋ยวเมียเขาจะเอาหาย
ประมาณหนึ่งสอง
นั่งหอนนั่งถ่ายแล้วหอนจน
โอ้ เขินมาตอง
ก็มีสาวนะ
งามบ่ งามอยู่บ่
มันมีคนเอาสากมานำ
ไหนพี่ขอดูหน่อยดิ
ไม่มีติด
เห็นโอ้ยเสียดายรูปนี้มาก
ทำไม
เตยอะนี่ทำไม
เป็นไงตอง
ย้อนแสงมาทางนี้
เดี๋ยวเราอะ
เอาเท่าไหร่ โอ้พี่เขินตองเอ้ย แก้มแดงอะดิวะ แก้มพี่แดงอะเนี่ย
อันหนึ่งสอง
เอาแนวนอนได้ไหมอะ
เดี๋ยว
มึงเห็นเบื้องหลัง
มันสว่างไหมกอง มันแจ้งบ่
แจ้งกันหน่อย
หน้าหน้านี่ไหมหน้าก็จะเอาขาวขาวหน้าเขาแบบดำเลยไหม
เออ
ก็เจ๊ได้นานนะจ๊ะ
โทรศัพท์ผู้ใดมีไอ้ขอเฟซได้บ่
ได้
อ่าได้ เฟซโทรศัพท์ตองตองตองโทรศัพท์ตอง
อ๋ออย่าง เอฟซีป่ะ
ซี เอฟ
อืม ตอนนี้ข่อยเนี่ยเป็น เอฟ ซี ก็เจ้า
เออ
แต่พี่
เอาฮะ
ตัวใดตองตัวนี้บ่
ไม่รู้
เจเจซอโอ้เจซอ เจซออยู่นี่อย่างอ่านว่าไง
ใช่ โอ้
อย่างเจซอ
เยส
อันปุ่มกดไปเสร็จแล้วปุ่มกด
ปุ่มกดตองว่างไปเสียวะเดี๋ยว ไปนี่นี่นี่
เออกล้องแบบใสได้ไหม
อันเนี้ย
ผู้ได้กด
ตองกด
ได้ยัง ต้องแคปแคปหน้าจอไว้
เออเอา
ได้แล้วนะครับเออถือไปเลยว่างรวด
เออเลย
แล้วเฟซน้องอีกคนล่ะ ต้องเอาเอาอีกคนดิ
เปิดว่าเปิดว่าเดี๋ยวเพิ่ง เอาไอ้ช่องอันก็ได้
แต่ถ้าพี่พี่ขอเปิด
เดี๋ยวมันมีมันมีขอความอยู่มันมีอันซื้ออยู่
มีสื่อยืนบอ
อืมกับพิมพ์
อันนี้เรียนด้วยกันเหรอ
ไม่
เอาไว้เรียนด้วยกัน
อันนี้คือ
เพิ่งมาอยู่
อันนี้
พม่า
อันนี้มาจากไหนครับ
นครพนม
นครพนมสาวนครพนม
ต้องต้องต้องเปิดวาร์ปแล้วล่ะ
ยิ้มหน่อยน้อง พี่ต้องเปิดอีกแล้ว
อืมต้องเปิดวาร์ปแล้วล่ะ โอเค
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่สูงมากเลยครับแต่เรามาเจออะไรเอ่ย
ที่สูงมากคืออะไร
เจอน้องเตยครับผม
อาเวทไม่ไหว
อืม
แค่นี้แหละ
แต่ว่า
เดี๋ยวมีบัฟใน YouTube นะครับ
ยังมาตัดมันขาด
ไม่ต้องตัดต้องไม่ต้องตัดเดี๋ยวพี่ไปตัดเอา
ถ้ากี่ท้ายรถไปเรื่อย
มาถ่ายรถพี่มาถ่ายน้องก็พี่
ๆอืมบอคืน
เออ ตองที่เขินยังตองผู้ไทยใช่ไหม
ห่วย
เออ
ไม่เห็นอ่ะ
หึ
ไม่เห็น
ตองไม่ต้องเข้าไก่ขนาดนี้ละ ตองไม่ซีดเขาไก่ย่าตองไม่ซีดเขาไก่ว่าได้
อีหลีเนาะ อะไร
ถ้าจะเข้าใกล้จะคุยกันจังไปทักเฟซเขาจะเอา
เอามันหาบ่เจอเอา
หามาเจอโอเค
อันไหนก็
เอา เดี๋ยว
เดี๋ยว
อ้วนนะเนี่ย
ต้องใช้เฟซก็เดี๋ยว
โซ่เขียวของแท้หรือของปลอม
ฮะ
เฟซก็เดี๋ยวต้องแอดไปที่ละ
เนี่ย
แอดจังไดให้น้องคอยแอดมาซะเดี๋ยวสิบอกกันดอก
อาเคอย่างดี
มันติดตาม
รีวิวแสนแปดบ่ครับที่นี่
รีวิวแสดแปดเนี่ยอาเคอย่างดีประกับโดมิโน
หมื่นยังหมื่นยัง
หมดแล้วหมดแล้ว
หมื่นยัง
แท้
ยังครับ
อ่ะโอเคครับทุกคนเดี๋ยวน้องเขาก็กลับบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับยังไงก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมารับน้องเขาที่โรงเรียนอะไรนะจำได้ไหม
เออมันบ่มาดอก
ไม่พี่ว่าต้องมาน่ะจริงๆพี่ติดต่อไปแน่นอน
โรงเรียนคึมใหญ่วิทยา
โรงเรียนคึมใหญ่วิทยาเอ้า คึมใหญ่อยู่ทั้งนี้ติ
ไม่คึมหลังทางโน้น
ทาง
เออแสดงเขาอยู่ไกลมากเลยเนี่ย
คึมใหญ่ก็
เมาเลยเนี่ย
เออ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากที่รับชมบ๊ายบายครับสวัสดีครับกดตาเลยน้องสีแดงถึงๆอ่ะ
สีแดง
ข้างบนข้างบนสีแดงข้างบนข้างบนข้างบนเอามือขึ้นข้างบนขึ้นเทิงอ่ะหันหน้ามาจีมา จีทั้งหลังกล่องไหมแงนกล่อง